สวัสดีครับ Teacher Greg ครับ ภาษาอังกฤษมันยากตรงไหน มันยากทุกตรงนะครับ แต่ยากที่สุดตรงที่สะกดคำแบบนี้ แต่ออกเสียงแบบนั้น ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ คำที่ลงท้าย ough ออกเสียงหลายแบบ เช่น คำแรกนะครับ bought bought เสียง อ bought ที่แปลว่าซื้อ คำที่สอง drought เอา ต้องเอาคำนี้นะครับ drought drought ฤดูแล้ง ต่อไปนะครับ though though เสียง o ครับ though แม้ว่า ต่อด้วยนะครับ through through เสียง u นะครับ through ผ่าน คำต่อไปครับ thorough สองพยางค์ครับ thorough thorough ที่แปลว่า เต็มที่ และคำสุดท้ายก็คำว่าอะไรดีนะ tough tough เสียงเออนะครับ เออ ถูกแล้วนะครับ tough ที่แปลว่า ทนทาน แข็งแรงนะครับ โอ้โห ough ออกเสียงได้หลายแบบนะครับ นั้นต้องฟังดีๆครับ และพูดตาม So don't be afraid, just listen and speak. อย่าคิดมากไปนะครับ พูดไปเลย เฮ้ย ไปเลย เราอยู่กาฬสินธุ์ โอ้โห มันไกลมากเลยอะ สวัสดีครับ